สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนทาง YouTube และก็พี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะเมื่อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลแคทสนุกค่าเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องมีรถสวยๆเขามาใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นเจ้า Isuzu D-Max 2.5 Z Hi-Lander นะคะลูกค้าเป็นรถปี 13 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 419,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าไม่หน่อยๆเลยลูกค้าไม่200,000กว่าๆนึงนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าเนาะลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถ4ประตูไว้ใช้งาน อยากได้รถสวยๆไว้ใช้งาน โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างเนาะหรือว่าแวะเวียนเข้ามาเมืองรถกันก่อนได้นะคะ ที่ร้านสนุกค่านะคะ ร้านสนุกค่านะคะลูกค้าร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่านะคะ ถนนหลักลมเก่าเลยพ่อแม่พี่น้องรถสวยๆคุณภาพเกรด A นะคะร้านสนุกค่ารถมือสองย่านมินบุรีนะคะ รถสวยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาเมืองด้านหน้านะคะลูกค้าด้านหน้านะคะ สภาพสวยๆเลยกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะลูกค้าสวยๆรถบ่มีส้นหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะนี่เลยค่ะเป็นโครเมียมสวยๆนะคะส่องล่มนะคะลูกค้าบ่แตกบ่หักเลย สีดำๆสีฉ่ำๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง มีไฟตัดหมอกทุกอย่างสภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ สภาพสวยๆเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟบ่แตกบ่หักบ่มีขาบเหลือง สามารถใช้งานได้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง สีดำสีสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าสีสม่ำเสมอเลยนะคะเดี๋ยวมาเมืองลูกค้าแม็กเนาะค่ะ แม็กนะคะสภาพนะคะ สวยๆนะคะ ลูกค้าการบ่แตกบ่หักอาจจะมีริ้วรอยในการใช้งานแน่นิดนึงนะคะ แต่ว่าบ่มีปัญหาในการใช้งาน เจ้าตัวนี้นะคะได้เป็นแม็กขอบ 17 นะคะ ลูกค้าเป็นแม็กขอบ 17 เนาะค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปแล้วนะคะ ลูกค้าแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ เซลแคทเปลี่ยนยางให้ลูกค้าแน่นอนนะคะซีเซนเลยนะคะบ่ต้องห่วงแคทจัดการให้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาเมืองค่ะลูกค้าซุ้มล้อนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะกันไขซุ้มล้อเดิมๆจากโรงงาน โตโชคเดิมๆจากโรงงานนะคะ จุดนี่เลยค่ะการมากนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ รถบ่มีส้นหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีว่ารันตีเลยนะคะ บันไดข้างนะคะ เน้นๆหนาๆเลยพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งาน ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาหรือว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แวะเวียนเข้ามาเมืองกันก่อนได้นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าโลโก้นะคะไฮไลเดอร์เนาะเป็นโครเมียมค่ะ สภาพสวยๆเลย กระจกค่ะลูกค้า มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนี่ สภาพสวยๆกระจกสีเดียวกันกับโตรถเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าเบ้าจับประตูสภาพสวยๆเป็นโครเมียมนะคะลูกค้า สภาพสวยๆเลยบ่มีริ้วรอยในการใช้งาน ลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มๆนะคะ ลูกค้าในราคา 419,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องแน่นอนนะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะบ่ต้องห่วงเลยพ่อแม่พี่น้องได้รถสวยๆแบบนี้ เจ้าตัวนี้นะคะ ได้เป็นเบาะผ้าตึงๆแน่นๆหนาๆการเย็บตะเข็บเส้นด้ายนะคะบ่มีขาดเลยลูกค้าได้เบาะไปแบบนิ่มๆเลยลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ เห็นบ่ สวยเลยพ่อแม่พี่น้อง อ่ะเจ้าตัวนี้นะคะลูกค้านี่เลยเดี๋ยวเปิดไมล์ให้มึงนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะ การันตี warranty เลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มๆเลยผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะลูกค้า นี่เลยค่ะลูกค้าสวยๆนะคะ หนาเรือนไมล์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะไมล์อยู่ที่ 255,334 กิโลนะคะลูกค้าไมล์หน่อยๆเลยลูกค้าได้ไปคุ้มๆนะคะ คอนโซลด้านบนนะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย คอนโซลบ่ช้ำนะคะพ่อแม่พี่น้อง ได้ไปคุ้มๆแน่นอนนะคะผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะลูกค้าเจ้าตัวนี้นะคะ ได้เป็นแอร์บิดนะคะ มีหน้าจอนะคะ เห็นบ่มีกล่องถอยหลังนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ เกียร์5 speed หัวเกียร์สวยๆเลย เดี๋ยวมาเบิ่งโครงสร้างค่ะลูกค้า อ่ะโครงสร้างนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ สภาพสวยๆเลย หัวน็อตสีเดียวกันกับโตรถนะคะลูกค้าโครงสร้างเดิมๆจากโรงงาน รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตี warranty ลูกค้าได้ไปเชื่อว่าคุ้มๆนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็บ่ต้องห่วงนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ รถสวยแบบนี้นะคะ อ่ะมาเมืองค่ะลูกค้าห้องผู้โดยสารด้านในนะคะเบาะหลังนะคะ สภาพสวยๆเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเบาะบ่ช้ำนะคะ สภาพสวย ลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์บ่ต้องใช้เงินออกรถเลยจักบาทนะคะ สวยๆแบบนี้ผ่อน8,000กว่าๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้าตอบโจทย์แน่นอน ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็บ่ต้องห่วงนะคะ มีพี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะอ่ะมาเมืองค่ะลูกค้า ด้านหลังนะคะ liner สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย นึกว่าน้องป้ายแดงเลยนะคะโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆนะคะลูกค้า liner บ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยลูกค้า ตอบโจทย์แน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องอยู่เหนืออยู่ใต้ อยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่เอา สามารถโอนจองออนไลน์มาล็อกรถกันได้เลยนะคะ มีพี่ไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารเลยนะคะ ลูกค้าบ่สะดวกมารับรถเองนะคะ มีรถสไลด์บริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะคะลูกค้าเนาะ เดี๋ยวมาเมืองค่ะพ่อแม่พี่น้อง เจ้าตัวนี้นะคะ ไฟท้ายสภาพสวยๆนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองนะคะลูกค้าสภาพสวยๆใหม่ๆกริบๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้รถไปใช้งานนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันเลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างเนาะหรือว่ามาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกค่านะคะ นี่เลยค่ะลูกค้าสีดำสีสวยๆแบบนี้นะคะ สีเดิมๆเห็นบ่ค่ะสม่ำเสมอเลยสีดำฉ่ำมากเลยนะคะเดี๋ยวมาเมืองค่ะลูกค้า แม็กนะคะแม็กด้านหลังสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะก้านแม็กบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบโตคัสซี่นะคะ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะคะรถบ่มีส้นหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะการันตี warranty สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ เดี๋ยวมาเมืองค่ะลูกค้าอีกฝั่งหนึ่งเนาะ แผงประตูทุกอย่างสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะเบาะสวยๆตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ลูกค้าได้ไปคุ้มๆนะคะ สำหรับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยพ่อแม่พี่น้องมีโปรโมชั่นแรงๆให้พ่อแม่พี่น้องอีกนะคะขับฟรีไปเลยค่ะ90 วัน ไปผ่อนอีกที่ปี 67พ่อแม่พี่น้องเซฟเงินเมื่อบ้านเมื่อซองกันเลยนะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องมีรายได้อาชีพที่ชัดเจน ภายในนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนึกว่าน้องป้ายแดงเลย ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ของสั่งค่ะลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะกันไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ สภาพหัวน็อตสีเดียวกันกับตัวรถเลย รถสวยๆแบบนี้ลูกค้าราคาบ่แรงนะคะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะ สำหรับลูกค้านะคะ ที่แบบว่าอยากได้รถไปใช้งานผ่อนราคาเบาๆนะคะ เจ้าตัวนี้เลยตอบโจทย์แน่นอน เดี๋ยวสิพาลูกค้ามาเมืองของเครื่องนะคะลูกค้า ได้รถสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งานตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ได้รถ4ประตูนะคะ4ประตูเกียร์แมนนวล ผ่อนอยู่ 8,000 กว่าๆพ่อแม่พี่น้องตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเปิดก่อนนะคะลูกค้าเนาะ หามองเปิดบ่เห็นเนาะบัดนี้ <laughs> นี่ค่ะ บัดนี้ก็สิหามองเปิดบ่เห็นนะคะลูกค้าเดี๋ยวมามึงของเครื่องนะคะลูกค้าของเครื่องเดิมๆนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะได้เป็นเครื่อง DDI Blue Power นะคะลูกค้าเนาะ มึงเลยค่ะฝาครอบเครื่องสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะฝาบ่แตกบ่หักของเครื่องเดิมๆจากโรงงานนะคะ รถบ่มีส้นหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มนะคะการันตี warranty เลยนะคะลูกค้า บ่มีการตัดต่อเครื่องยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องแน่นอนนะคะ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะของเครื่องแข็งๆนะคะลูกค้าบ่มีคราบน้ำมันใด ๆนะคะ นี่เลยค่ะบ่มีที่ติเลยลูกค้าผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะลูกค้าเพราะว่าสิเป็นโต ABS นะคะโตซอยเบรกนะคะกับสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะลูกค้ารถบ่มีส้นหนักพลิกคว่ำแน่นอน การันตี warranty เลยนะคะ เดี๋ยวมามึงหัวน็อตค่ะลูกค้าหัวน็อตสวยๆเลยพ่อแม่พี่น้องฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงาน ลูกค้าได้ไปคุ้มๆแน่นอนนะคะ มาเมืองค่ะลูกค้าบ่ว่าสิเป็นยางกระแทกนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย นี่เลยค่ะ สติกเกอร์ทุกอย่างครบๆนะคะ มาเมืองหัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งค่ะลูกค้าหัวน็อตสวยๆเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่แผ่นกันความร้อนกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ทุกอย่างนะคะโครงสร้างรถนะคะ เดิมๆจากโรงงานรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตี warranty เลย ลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มๆนะคะ ลูกค้าผ่อนอยู่ที่ 8,000 พันกว่าๆเท่านั้นนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ทางร้านสนุกคาร์นะคะ เพิ่นรับจองออนไลน์แล้วนะคะ สามารถจองออนไลน์ล็อกรถกันได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะ มีพี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านหน้าที่ทำงานกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ มีโปรโมชั่นแรงๆให้อีกนะคะขับฟรีไปเลยค่ะ 90 วัน ไปผ่อนอีกที่ปี 67 นะคะลูกค้าเนาะเก็บเงินเมื่อบ้านกันเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถนะคะ หรือว่าอยากสอบถามโทรที่เบอร์ด้านล่างเลยนะคะเมื่อนี้นะคะลูกค้ากับเป็นกำลังใจนะคะ กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซลแคทละกะให้กำลังใจพี่ๆทีมงานทางสนุกคาร์นำเด้อค่ะเมื่อนี้นะคะแคทบอกผิดประการใดเนาะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนละกะพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะเมื่อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ